สื่อประกอบการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครู Suorrakant ดิษฐพันธ์ สนับสนุนโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบุษรินทร์สิริปัญญาธร โรงเรียนวัดพิกุลทองแปลกประชาคารค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ดาราศาสตร์และเทคโนโลยีอวกาศ เรื่องปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้ว 3.1 ตัวชี้วัดที่ป 6/1 สร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดและเปรียบเทียบปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อเรื่องปรากฏการณ์จันทรุปราคานะคะ ปรากฏการณ์จันทรุปราคา มีชื่อเรียกหลายชื่อ เช่น จันทคราส ราหูอมจันทร์ กบกินเดือน การเกิดจันทรุปราคาไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เพราะเกิดในเวลากลางคืนนะคะ เกิดจากโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ โดยมีโลกโคจรมาอยู่บริเวณตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์นะคะ ปรากฏการณ์จันทรุปราคาเกิดได้ 3 ลักษณะดังนี้ค่ะ 1. จันทรุปราคาเต็มดวง เกิดจากดวงจันทร์ทั้งดวงโคจรเข้าไปในเงามืดของโลก คนที่อยู่บนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์เป็นสีแดงอิฐ หรือที่เราเรียกว่าพระจันทร์สีเลือดค่ะ เด็กๆเคยเห็นพระจันทร์สีเลือดกันไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่เคยเห็น ครูได้นำภาพตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ชมกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ ลักษณะที่ 2 นะคะ เรียกว่าจันทรุปราคาบางส่วนค่ะ เกิดจากดวงจันทร์บางส่วนโคจรเข้าไปในเงามืดของโลก คนที่อยู่บนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์บางส่วนมืดลง บางส่วนมีสีอิฐค่ะ ตัวอย่างของจันทรุปราคาบางส่วนนะคะ และลักษณะสุดท้ายค่ะ จันทรุปราคาเงามัว เกิดจากดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามัวเท่านั้น ทำให้มองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง แต่เห็นได้ไม่ชัดเจน เพราะความสว่างของดวงจันทร์ลดน้อยลงค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นเป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างจันทรุปราคาเงามัว และดวงจันทร์เต็มดวงปกตินะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆคงได้ทราบกันแล้วว่า จันทรุปราคาและสุริยุปราคาแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังค่ะ ความแตกต่างระหว่างจันทรุปราคาและสุริยุปราคาก็คือ สุริยุปราคาจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันนะคะ ส่วนจันทรุปราคาเกิดในเวลากลางคืนค่ะ ครูจะสรุปการเกิดสุริยุปราคาให้ฟังอีกครั้งนะคะ เกิดจากโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ โดยมีดวงจันทร์โคจรอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกค่ะ เกิดขึ้นได้ 3 ลักษณะนะคะ คือ สุริยุปราคาเต็มดวง สุริยุปราคาบางส่วน และสุริยุปราคาวงแหวนค่ะ ส่วนจันทรุปราคานะคะ เกิดจากโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ โดยมีโลกโคจรมาอยู่ระหว่างตรงกลางดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์นะคะ ค่ะ เด็กๆคงได้เรียนรู้ระหว่างการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบทเรียนนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ